อ่า อ่าสัมพองสกรอ่าสมาทานศีลบ่ต้องอรหังเด้อมายังพันเตแล้วก็ เลย
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาคฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น และผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ มันนี้ค่ะ วันเดิม วันพระ ที่มองว่าเหมือนเดิมก็เพราะว่า ชีวิตเราก็เหมือนเดิม ดำเนินไปในรูปแบบเดิมๆ เพราะว่ากิเลสมันก็เป็นกิเลสเดิมๆ ธรรมะก็เป็นเดิมๆ แต่ว่าก็ใหม่ ตามวิวัฒนาการ กิเลสก็มาในรูปแบบที่ วิจิตรพิสดารขึ้น อันถ้าเรา ไม่ปรับปรุง สติสัมปชัญญะของเราให้ดีขึ้น เราก็ตามไม่รู้เท่าทันกิเลส งั้นเราจะต้องมีการ เจริญภาวนากันอยู่บ่อยๆเนืองๆเรื่อยๆ ถึงจะรู้รู้เท่าทันกิเลสที่มัน มาในรูปแบบต่างๆถึงจะเป็นกิเลสกิเลสตัวเดิม คือเป็น โลภเป็นโกรธเป็นหลงเหมือนเดิม จะเป็นโลภะโทสะโมหะตัวเดิม แต่ว่ารูปแบบมันจะมาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆให้เราเข้าใจไม่ทัน ก็จะมากล่อมจิตใจเราให้เคลิ้มไป บางทีก็มาในรูปแบบของวัตถุสิ่งของ มาในรูปแบบของเป็นบุคคลตัวตนเป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ หรือแม้กระทั่งมาในรูปแบบ ทางจิตทางใจที่มันผุดขึ้นจากตัวเรา มันก็ใหม่ มาในรูปแบบเดิมๆ ฉะนั้นถ้าเรา ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะ ก็เป็นเรื่องยากที่เราจะไป รู้เท่าทันกิเลสที่มันเกิดขึ้น นั้นเราก็มีพื้นฐานในการ สวดมนต์ และก็ รักษาศีล แล้วก็ภาวนา ศีลเนี่ยเป็นเครื่องกำหนด เป็นไม้บรรทัดให้เราเดินตาม เป็นแบบอย่างให้เราเดินตามศีลนี้ ถ้าเราปฏิบัติตามข้อศีลที่มันเกิดขึ้นเราก็จะคล้อยตามกิเลสได้ยาก ศีลจึงเป็นเครื่องที่เราต้องไปยึดเอาไว้ ปฏิบัติตามศีล ธรรมะในส่วนของการภาวนาก็จะเกิดขึ้นได้ดีได้ง่าย และความผิดทั้งโลกทั้งธรรมก็จะเกิดขึ้นได้ยากมาก ถ้าเรารักษาศีลกันได้ดี แต่ถ้าเรามองข้ามศีลเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ทำตามกัน กิเลสตัวน้อย มันก็ขยายตัวขึ้นถ้ากิเลสตัวน้อยเราไม่กำจัดมันแต่ตัวเล็กๆเราปล่อยให้มันใหญ่โตขึ้นมันก็จะรักษายาก เหมือนบาดแผลเนี่ย เริ่มเป็นใหม่ๆโรคภัยไข้เจ็บเราไม่ไม่รักษาตั้งแต่เริ่มเป็น เราปล่อยให้มัน ขยายตัวออกไป ให้โรคนั้นกำเริบขึ้นไป มันก็จะรักษายาก อันเราจะได้ประมาทว่า งูตัวเล็กๆว่าจะไม่มีพิษมีภัย ไฟก็แค่ไม้ขีดแค่ก้านเดียวจะคิดว่ามันจะไม่เผาไม่ไหม้ได้ แล้วก็กษัตริย์พระองค์ตรัสไว้ว่า ถึงจะเป็นกษัตริย์เป็นลูกกษัตริย์ ก็สามารถที่จะบั่นคอเราได้ เราจะได้ประมาทแต่ส่วนของพระจะยกออกไปไม่พูดถึงหรอก จะพูดถึงในเรื่องในส่วนของว่า งู ตัวเล็กๆมันก็กัดเราตายได้ ไฟ ถึงจะเป็นแค่ไม้ขีดก้านเดียวถ้ามันจุดลงไปในฟางที่แห้งแล้วมันก็ลุกลามไปไกล แล้วก็กษัตริย์ เราจะได้ประมาทนะครับจะได้ประมาทในกิเลสที่เป็นของเล็กของน้อย หรือจะได้ประมาทในคุณงามความดีที่เล็กๆน้อยๆก็อย่าประมาทอย่ามองข้าม อย่ามองข้ามความผิดที่มันเล็กๆน้อยๆของตัวเรานะของตัวเราที่พูดเนี่ยเหมือนถึงตัวเรา ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเราเราอย่าไปมองว่า ทำแค่นี้ก็ผิดหรือ ทำแค่นี้ก็ไม่ได้หรือ นี่หมายถึงว่าในส่วนของตัวเรา เราต้องมองตัวเองว่า เราต้องรีบขจัดขัดเกลาเปลี่ยนแปลง สิ่งที่มันผิดในเรื่องเล็กน้อยต้องรีบขจัด ผ้าเปื้อนน้อย ให้รีบซัก อย่าปล่อยไว้นาน ใจเราออกมากันถ้ามองหมุนมอง ให้รีบมองเข้าไปเห็นว่าหมดหม่นหมองเพราะอะไร รีบขจัดขัดเกลาจากอะไร ขจัดออกจากศีล ถ้ามันเกิดจากความโลภจะเกิดจากความโกรธถ้าเราให้เรา ยืนตามศีลนั้น ให้เอาศีลนั้นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวปฏิบัติตามศีล ถ้าจิตใจเราเศร้าหมองด้วยความโลภ ให้เราใช้ การทาน นั้นเป็นเครื่องขจัดขัดเกลา ถ้าจิตใจของเรามันเศร้าหมองด้วยโมหะในความหลง ในเรื่องรูป ในเรื่องของเวทนาในเรื่องสัญญาในเรื่องสังขารในเรื่องวิญญาณ ถ้าเราไปลุ่มหลงในนั้นพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราไปลุ่มหลงในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะและก็สัมผัสทางอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ให้เราใช้การเจริญสมาธิภาวนา เป็นเครื่องย้อมเป็นเครื่องขจัดขัดเกลามันออกไป นั่นก็เหมือนกัน มองฝั่งตรงข้ามถ้าเรา เห็นคนอื่นทำ ในสิ่งที่มันไม่ถูกอกถูกใจหรือผิดบ้าง เราก็มองเอาส่วนดีของเขาไว้ คนเราทุกคน ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก ให้เรามองข้าม ในสิ่งที่เพื่อนทำผิดให้สิ่งคนอื่นทำผิด ถึงจะบอกกล่าวกันก็บอกกล่าวในความเมตตาให้ความเมตตาให้กรุณากัน ถ้าเรามองกันด้วยความเมตตาและกรุณาจิตใจเราแหละจะได้ประโยชน์ ไม่ใช่เขาได้ประโยชน์นะ ถ้าเรามองข้ามความผิดคนอื่น เอาส่วนดีของเขา คนที่รับประโยชน์จริงๆก็คือตัวเรา จิตใจเราจะมีอ่อนโยนมีความอ่อนโยน เมื่อเมตตาเกิดขึ้นเมื่อกรุณาเกิดขึ้นนั้นเราจิตใจเราจะอ่อนโยนมุทุสมควรแก่การงาน มุ่งสู่การภาวนาสมาธินั้นได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้น เพราะนิวรณ์จะไม่เข้ามาครอบงำแต่ถ้าเป็นความผิดของตัวเองของเราของตนตนนั้นให้รีบขจัดขัดเกลาออกไป ของคนอื่นให้มองข้าม ถ้าเกิดจะแนะนำกัน ก็ต้องแนะนำกันในเรื่องที่เห็น เห็นด้วยความเห็นอกเห็นใจกัน ในตรงกันข้ามพวกเราตัวเราถ้ามีคนแนะนำเราในทางที่ดี เอาศีล เป็นที่ตั้ง เอากฎหมายบ้านเมืองเป็นที่ตั้งบอกว่าเราทำคนนี้ผิดนะ มันผิดข้อศีลข้อวินัยไหม มันผิดกฎหมายบ้านเมืองไหม มันผิดศีลธรรมไหม นั่นเรารีบเลย เห็นเขาเป็นผู้ที่มีคุณต่อเรา เป็นผู้ชี้ทางให้เราไม่ทำความผิดเขาเลย นั่นคือบัณฑิตผู้รู้แนะนำเราแล้วเราให้เราทำตามจะได้โกรธ ถ้ามันเกิดความโกรธเกิดขึ้นปกติของปุถุชน เมื่อมีคนมาว่ากล่าวเราเป็นปกติอยู่แล้ว เราจะต้องมีความขัดเคือง เรียกภาษาพระท่านจะเรียกว่าปฏิฆะ ความขัดเคืองทางใจนั้นมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่เราให้รีบมองเห็นให้ทัน เข้าไปดูที่ใจของเรามันเกิดปฏิฆะมันเกิดความไม่พอใจ เกิดขึ้น รีบเข้าไปรู้แล้วมันก็จะดับลง อย่าไม่พอใจอย่าเก็บไว้ แล้วก็รีบ บอกว่าจะเปลี่ยนแปลง จะปรับปรุงจะทำให้มันดีขึ้น จิตใจเราก็จะผ่อนคลาย <coughs> ในทางกลับกัน ถ้าเราจะชี้แนะใครจะบอกกล่าวใคร เราต้องวางเมตตาไว้ก่อน เอาความถูกต้องแล้วก็เอาเมตตา ให้ใช้เมตตาในการพูดกล่าวกันอย่าใช้ความสะใจถึงมันจะเป็นแนะนำในทางที่ถูก ในทางที่ควร ให้เราวางจิตของเราไปในทางเมตตาไว้ อย่างแบบอย่ามองไปในเอาชนะ หรือเอาความสะใจ นั้นสิ่งที่เราเกิดขึ้นกับเรามันจะเป็นผลดีต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นการ มองเห็นโทษคนอื่นและข้ามไปหรือแม้กระทั่งเห็นโทษตัวเองให้รีบปรับปรุง จิตใจของเราก็จะดีขึ้นเอง นี่เป็นส่วนของเรา ถึงบอกว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆให้รีบขจัดไปตั้งแต่เล็กอย่าให้มันเกิดขึ้นอย่าให้มันสะสม ถึงบอกว่าจะได้ดูหมิ่น ว่าของเล็กมันจะไม่เกิดผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญหรือเรื่องบาป มันเกิดผลแน่นอนงูตัวเล็กๆลูกงูเห่าออกมาใหม่ๆเพิ่งออกจากเปลือกไข่ เพิ่งเปลือกออกจากไข่มาก็เห็นมาแล้วมันกัดมือคนจนได้ตัดนิ้วนี่ ลูกงูตัวเล็กๆลูกงูเห่าเพิ่งออกมา อ่อนๆอยู่เลย มีคนเอามือไปจับมันนึกว่ามันจะมันกัดมือ ได้ตัดนิ้วไปเลยคนคนนั้น ไฟก็เหมือนกันเห็นแล้ว ไม่ขีดกั้นเดียวไม่บาดเนี่ยเห็นมาแล้ว เห็นมาแล้ว กษัตริย์ก็เหมือนกันเห็นมาแล้ว ในพระไตรปิฎกนั้นพูดมาอยู่แล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ ที่สั่งโทษประหาร ดูอย่างพระเจ้าวิทูตภะ เป็นลูกกษัตริย์เหมือนกันเป็นลูก ที่เขาไม่รับพอมีโอกาสแก้แค้น ล้างโคตรของพระพุทธเจ้าแทบหมดเลย ฆ่าญาติตัวเองแทบหมดเลยเพราะความแค้น แต่ลำพังเราจะมีเราจะมีปัญญาทำได้ไหม ที่จะฆ่าคนได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้ แต่กษัตริย์เขามีกำลัง มีเดชมีอานุภาพมากฉะนั้นเราจะได้ประมาท ว่าจะเป็นถึงเป็นจะเป็นเล็กเป็นน้อยก็เหมือนกัน แต่เรื่องพระจะมองจะยกข้ามไปไม่พูดถึงมันจะยกของ ตัวเองเกินไป จะไม่พูดถึงเรื่องของพระ เพราะว่าให้พระนั้นมองเขาย้อนกลับมาตัวเองเอา ว่าตัวเองสมควรจะเป็นแบบนั้นได้ไหม ถ้าเราไปสมควรแบบแบบนั้นก็เก็บไว้ ฉะนั้น ก็ให้ญาติโยมทั้งทั้งพวกเรานั้นได้นำไปพินิจพิจารณากันว่า เออ สิ่งไหนที่มันจะ ทำให้เรา จิตใจเราเศร้าหมองเราก็รีบละ อะไรที่ทำให้จิตใจเราเบิกบานแจ่มใสให้รีบทำให้รีบสะสม เรารู้อยู่แล้วแหละสภาวะที่มันเกิดขึ้นอันไหนที่มันเศร้าหมอง จิตใจเศร้าหมองอันไหนจิตใจเบิกบานก็ทำแบบนั้น ท่านในช่วงนี้เราก็ มีงานที่จะเป็นงาน บุญเรามันเยอะ ว่าจะเป็นการสร้างพระการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนั้น ถ้าเมื่อเราจะทำความดีปัญหามันจะย่อมเกิดขึ้น อุปสรรคมันจะเกิดมาเกิดขึ้นมาแน่นอน ฉะนั้น เราต้องใช้การภาวนาให้เยอะ เจริญสมาธิภาวนาให้เยอะช่วงนี้ เพราะว่าถ้างั้นมันเกิดจากมีมีอะไรผิดพลาดมามันจะ ล่มสลายมันจะแก้ไขไม่ได้ เพราะถ้าเราลงมือทำความดีเมื่อไหร่ ปัญหามันจะเข้ามาคือจะมีมารมาขวางกั้น นั่นจึงต้องใช้การภาวนาให้หนัก ถ้างั้นมันจะไม่เกิดผล อันนี้ช่วงนี้อาจารย์ก็จะภาวนาให้มันอันอันหน่อย ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าทำไมเอ๊ะ พักนี้เป็นแปลกๆเพราะเราทำอะไร ไปแล้วมัน ถ้าเกิดปัญหามา มันแก้ไขไม่ได้เราลงมือทำอะไรแล้วปัญหามันจะเกิดแน่นอน อุปสรรคมันมีแน่นอน อุปสรรคแปลว่าเครื่องกั้น เมื่อมีเครื่องกั้นเราก็ต้องก้าวผ่านไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่เราจะต้องมาหวาดหวั่น เป็นปกติของเราอยู่แล้วจะต้องโดนคนว่าแล้วต้องโดนคนนินทา นั่นเราก็ดูที่ใจเราจะไปใส่ใจ วัดกันที่กำลังจิตนะ ใครจะขังกว่ากันใครจะเข้มแข็งกว่ากันวัดกันที่พลังจิต ถ้าเขาพลังจิตแข็งกว่าเราเขาก็ชนะเรา แต่ถ้าเราเขา จะพูดยังไงจะทำยังไง วัดกันที่พลังจิตรับรองกระเทือนเราไม่ได้ ขอให้เราเป็นเหมือนหินเขาเป็นเหมือนไข่ กระทบมาไข่ยอมแตกธรรมดาอย่างมากเราก็ โดนไข่แล้วเปื้อนนิดหน่อย รับรองเราไม่แตก ถ้าเราพลังจิตไม่ดี สมาธิไม่ดีสติไม่ดี รับรองเราก็จะเป็นไข่เขาจะเป็นหินทุบเราแหลกละเอียดฉะนั้น มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นให้เราหนักแน่นในคุณงามความดีของเราไม่ต้องหวาดหวั่น ให้เราวางจิตใจของเราให้ดีไปพอ ต่างเลยไม่ต้องมีปัญหา ถึงใครไม่รู้ว่าเราทำความดี ตัวเราหนึ่งคือตัวเรารู้สอง ผีสางเทวดา หรือพระอริยสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านอยู่ ท่านรู้อยู่เรารู้ว่าเราทำความดี เขายอมสนับสนุนเราอยู่แล้ว ผีสางเทวดาเห็นเราทำคุณงามความดี ตั้งใจทำความเจริญเขาก็ต้องเขา เขาก็ต้องช่วยเราอยู่แล้วนั้นไม่มีปัญหามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ไม่หวาดหวั่นเราจะไปคิดมาก มันเล็กๆน้อยๆมีกันบ้างเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่กับคนหมู่มากมันธรรมดาอยู่กับคน มันต้องมีธรรมดาการ กระทบกระทั่งกันการพูดคุยกันนะ ฉะนั้นให้มันเป็นเรื่องปกติอย่าไปคิดอะไรกันอย่าเก็บไว้สิ่งไหนที่มองข้าม ความผิดของผู้อื่นได้ก็ข้ามไปถึงจะพูดไปก็เป็นปกติ พูดตามปากกันไปนั่นแหละแต่อย่าเก็บไว้ใส่ใจกัน พูดคุยกันแล้วก็ให้ผ่านไป พรุ่งนี้ก็ไม่พูดถึงอีกไม่เก็บมาคิด เรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีทิ้งไปเลย พูดเสร็จแล้วก็เสร็จไป ไม่ต้องไปเก็บไว้ให้มันหมักหมมหัวใจตัวเรา มันจะทำให้เราจิตใจเศร้าหมอง คนได้รับผลเสียคือเราเมื่อจิตเศร้าหมองการภาวนาก็ไม่ก้าวหน้า งั้นตอนนี้เราก็ ทำความดีกัน ภาวนากันใส่ปีใหม่นี้หนาวๆนี่ภาวนาดีเจริญสมาธิดีช่วงนี้ก็ทำสมาธิวันละหลายชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นทำกัน อากาศดีอากาศไม่ร้อน ปรับลมหายใจดีๆ ที่เปิดธรรมะตอนเช้าๆเวลาไลฟ์สดก็ให้โยมได้ฟังด้วย ตามปกติแล้วอาจารย์ก็ไม่ฟังหรอกไม่ได้ มันจะมานั่งสมาธิฟังตลอดแต่ที่ฟังไปก็ให้คนที่ผ่านมาได้ฟังธรรมะไปด้วย มาดูเรานั่งสมาธิเขาคงไม่ดูเขาฟังธรรมะกันนั่นแหละ อ่ะวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญนึกประสงค์จำนงหมายในสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบเป็นในทางธรรมนักไทยขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จจงทุกประการทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะสมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวานทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต
ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญเปิดหนังสือไปหน้า หนึ่งเก้าสาม ของแผ่ในบทแผ่เมตตาหลวงบ่ได้แผ่โดนละ หน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายเลยแม่หมองหน้าสุดท้ายเลยมีบอสุดท้ายมีบอ ปกปกเลยปกหลังเลยมีไหม มี